บาร์บี้ตอน คุณนายตื่นสาย เฮ้ย โอ้ยนอนไม่หลับเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ้ยออกไปก่อนสิฉันจะไปดูว่ากี่โมง เฮ้ยเพิ่งจะตี 5เอง นอนต่อ เฮ้ย นอนต่อนอนต่อ เอ้ย แต่ก็นอนไม่หลับอยู่ดีอ่ะเอ้ย โอ้ย โอ้ยหายใจไม่ออก เฮ้ย อย่างนี้แหละดีแล้ว เฮ้ย ตื่นแล้วครับเวลา6 โมงตื่นได้แล้วครับเวลา6 โมง ตื่นได้แล้วครับเวลา6 โมงอุ๊บ โอ้ยอะไรกันอะไรกัน โอ้ย ฉันน่ะเบื่อเวลานาฬิกาปลุกจริงๆเลยโอ้ย เฮ้ยนอนต่อยังไม่มีใครมาปลุกหรอก เสียงใครมาน่ะ หนูเองค่ะ คุณนายตื่นแล้วนะคะ คุณนายตื่นได้แล้วนะคะคุณนาย โอ้ยฉันยังไม่ตื่นฉันยังไม่ได้นอนเลยนะ ยังไม่ได้นอนเลยเหรอคะก็เห็นว่าคุณนายนอนอยู่นี่อย่ามาย้อนคำสาวสาวคำยืดอะไรย้อนคำสาวสาวคำยืด หนูไม่รู้จักนะคะอ๋อฉันก็แค่พูดผิดนะปล่อยมันเถอะ โอ้ยคุณนายนี่จริงๆเลย ถ้าไม่รีบตื่น ยายแอนนาจะไม่ได้ไปโรงเรียนฉันขอนอนอีก2 ชั่วโมงแค่2 ชั่วโมง มันก็8 โมงเลยสิคะ โอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยคุณนายเนี่ย เธอว่าฉันน่าเบื่อหรอยะ ก็แล้วแต่ค่ะถ้าเกิดคุณนายไม่ไปส่ง คุณแอนนาก็จะโง่เป็นควาย เป็นเด็กที่โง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 ่อะ ช่างเขาสิไม่ใช่ลูกฉันสักหน่อย โอ้ยคุณนายนี่จริงๆเลย ก็ให้ยายเบลไปส่งสิ โอ้คุณเบลเขายังไม่ตื่นเลยค่ะ เอ้า ในบ้านเนี้ยเบลยังไม่ตื่นแล้วจะมีใครตื่นอีกเล่า คุณนายคะขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะขออะไรหันหน้ามาคุยกันดีๆได้ไหมคะ โอ้ยเธอนี่จริงๆเลย เอ้ยพอใจหรือยังล่ะ เออพอใจแล้วค่ะ โอ้ยเธอนี่จะเป็นแม่ฉันแล้วเนี่ย โอ้ย เบื่อจริงๆเลย โอ้ยไปดีกว่า เธอนี่แล้วจะให้ฉันลุกมาทำไมเนี่ยยายบ้าเฮ้ย นอนต่อนอนต่อ คอฟฟี่ นี่ นี่บาร์บี้ อะไรกันเธอเป็นใคร ฉันเป็นเทพธิดานางฟ้า มาสั่งให้เธอ ตื่นไม่งั้น แอนนา จะโง่เป็นควายอย่างที่ คนรับใช้ของเธอบอกเนี่ย นางฟ้าเหรอ ไหนดูสิจะเป็นนางฟ้าจริงๆหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่นางฟ้าสักหน่อย เธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่ใช่นางฟ้า ก็นางฟ้าต้องมีปีกนี่ แล้วเธอรู้ได้ไงว่านางฟ้าต้องมีปีก ก็ฉัน เคยอ่านหนังสือเจอน่ะ หนังสือเขามีระบุไว้หรอว่านางฟ้าทุกตัวจะต้องมีปีก ไม่ได้ระบุ งั้นฉันจะใส่ปีกให้เธอดู แต่ฉันต้องนอนก่อนนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ และฉันก็ต้องท่องคาถา เอลซูเปอร์เซลซูเปอร์กเซียปริกาเซียปริกาเซียปริกากากา ปิ้ง เธอเชื่อหรือเปล่าล่ะว่าฉันมีปีก อ๋อนางฟ้าจริงๆด้วย ขอโทษนะคะที่กล่าวหาผิด ไม่เป็นไรคราวหลังก็หา ดูสักบ้างว่านางฟ้าเขาจะเป็นแบบไหน นางฟ้า ก็ต้องบินได้สิอาจจะใช้ปีกปลอมๆมาใส่ก็ได้ ฉันจะบินให้เธอดู แต่แป๊บนะ แบบนี้ไง เก่งไหมล่ะ เห็นหรือเปล่าล่ะว่าฉันบินได้ ฉันเชื่อแล้วแหละว่าเธอเป็นนางฟ้าจริงๆ งั้นก็ดีละ แต่ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอเป็นนางฟ้าตัวจริง เอ้า ก็เนี่ยนางฟ้าตัวจริงเขาเป็นแบบนี้ โอ๊ย แล้วจะให้ฉันทำอะไรล่ะ เธอดูนาฬิกา 7:30 โอ้ไม่นะ แอนนาต้องไปโรงเรียนสายแน่เลย ใช่ แอนนาต้องไปโรงเรียนสายแน่เลย เธอก็ต้องรีบ พาแอนนาไปส่งที่โรงเรียน ก่อนที่แอนนาจะสายไปและจะโง่เป็นควายนะ ฉันไปละปิ้ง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  อุ๊ย อะไรเนี่ยนางฟ้าบ้า อยู่ดีๆก็หายไป นิสัยไม่ดีเลย แน่จริงก็ออกมาให้ฉันดูใหม่สิ ฉันมาแล้ว มีอะไร อ๋อ ฉันขอโทษ ไปเถอะไปเถอะ ไปสักที ฉันลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย แอนนา ไปส่งแอนนา แอนนา โอ๊ยต้องอาบน้ำบ้างเลยแอนนาจ้า แอนนา ก็จบแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องคุณนายตื่นสายที่ตื่นสายเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าคุณนายเนี่ยมัวดูละครอะค่ะ ก็เลยตื่นสายไปรับไปส่งแอนนาไม่ทัน แล้วก็ถ้าเกิดเด็กนักเรียนคนไหนนะคะ ไม่อยากไปโรงเรียน ก็จะโง่เป็นควายแบบแอนนานะคะสำหรับวันนี้จะขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย